เมื่อเขาพลาดท่าโดนสาวบุกขย้ำไส้เดือนในลิฟต์มหาลัยจนติดอกติดใจอยากจะได้เธอเป็นแฟนแต่เหตุการณ์นั้นกลับเกิดขึ้นตอนไฟดับทำให้เขาจำหน้าสาวปริศนาคนนั้นไม่ได้มาร่วมตามหาเป็ดน้อยผู้เกรี้ยวกราดไปด้วยกันในหนังเรื่อง Hundred Girl เปิดเรื่องมาแมทธิวยืนอยู่หน้าหอหญิงอย่างมีความหวังเขาต้องรู้ให้ได้ว่าหนึ่งในร้อยคนของนักศึกษาสาวที่พักอยู่ที่นี่ใครกันแน่คือเธอคนนั้นคนที่เขาตกหลุมรักย้อนกลับไปในคืนหนึ่งหลังจากแมทธิวปาร์ตี้กับเพื่อนที่หอหญิงเสร็จและกำลังจะลงลิฟต์เพื่อกลับหอพักของตัวเองทันใดนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินขึ้นลิฟต์มากับเขาพร้อมกับผ้ากองโตทำให้แมทธิวไม่เห็นหน้าเธอนอกจากแผ่นหลังและได้ยินเพียงเสียงของเธอเท่านั้นที่ขอให้แมทธิวช่วยกดปุ่มชั้นใต้ดินให้หน่อยทันใดนั้นทำให้ทั้งสองต้องติดอยู่ในลิฟต์ด้วยกันสองต่อสองโดยความที่แมทธิวเป็นคนคุยเก่งก็เลยชวนเธอคุยอย่างสนุกสนานสุดท้ายทั้งสองก็ดื้อดื้อดื้อดึมกันซึ่งนั่นเป็นการดื้อดื้อดื้อดึมที่เขาประทับใจและมันก็ดีมากถึงแม้มันจะมืดมองไม่เห็นแต่การสัมผัสก็ทำให้แมทธิวเห็นภาพเรือนร่างอันงดงามของเธอในจินตนาการจนเขาสามารถบอกได้ว่าหน้าอกของเธอมีขนาดพอดีกับแก้วแชมเปญและเธอก็ทำให้ไส้เดือนของเขาระเบิดออกราวกับป๊อปคอร์นที่เพิ่งสุกพร้อมรับประทานและภาพก็ตัดไปตอนเช้าไฟฟ้ากลับมาใช้ได้ปกติประตูลิฟต์ก็ได้เปิดออกแมทธิวสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับกางเกงในของเธอคนนั้นที่ทิ้งไว้ให้เขาดูต่างหน้าแมทธิวเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้รอดเพื่อนของเขาฟังซึ่งรอดก็เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างมองเพศหญิงติดลบแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ชอบที่จะดูหนังดื้อๆดื้อดึมขณะที่เล่นเกมไปด้วยซึ่งรอดก็เห็นใจเพื่อนเป็นอย่างมากเพราะตลอดเวลาตั้งแต่เด็กจนโตแมทธิวยังไม่เคยจัดนัดกระชับมิตรกับผู้หญิงคนไหนเลยถึงจะเคยมีแฟนมาบ้างก็ทำได้เพียงแค่จับมือกันเท่านั้นแถมตอนนี้แมทธิวยังมาเสีย virgin ให้กับหญิงสาวที่ไม่รู้จักชื่อและไม่เคยเห็นหน้าอีกต่างหากแมทธิวก็สังเกตว่าล็อตจะเอาลูกตุ้มห้อยกับไส้เดือนของเขาไว้ตลอดเวลาซึ่งล็อตก็บอกว่ามันจะช่วยให้ไส้เดือนแข็งแรงขึ้นตามที่นักซูโม่ให้สัมภาษณ์ในนิตยสารหลังจากนั้นรอตก็บ่นถึงข้อเสียของผู้หญิงต่างๆนานาให้แมทธิวฟังว่าเป็นเพศที่อ่อนแอและสมัยก่อนผู้ชายต้องออกไปทำงานหาเลี้ยงซึ่งนั่นก็ทำให้แมทธิวสงสัยว่าที่รอดมีอคติกับผู้หญิงก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีปมบางอย่างในวัยเด็กก็เป็นได้วันต่อมาแมทธิวก็ได้ชวนล็อตไปปล่อยหนูในหอหญิงเพื่อที่เขาจะได้อาสาไปเป็นคนซ่อมบำรุงภายในหอพักหญิงและจะได้แอบเข้าห้องของสาวๆเพื่อจะเช็คดูว่าใครมีชุดชั้นในที่ match กับกางเกงในของเธอคนนั้นซึ่งมันก็ได้ผลแมทธิวก็ได้ตามไล่จับหนูไปทีละห้องพร้อมกับเช็คดูชุดชั้นในของสาวๆแต่เขาก็ไม่เจอที่ match กันเลยทันใดนั้นแมทธิวก็สังเกตเห็นว่าแพตตี้ถูกคลิกแฟนหนุ่มเข่าแผลกำลังจะตบตีเธอแมทธิวก็เลยเข้าไปช่วยโดยความที่แมทธิวตัวเล็กกว่าจึงตัดสินใจหยิกหัวนมของคลิกคลิกก็หยิกหัวนมของแมทธิวคืนโดยความที่คลิกปวดหัวนมมากก็เลยหนีกลับบ้านไปยอมแพ้ง่ายดายมากเลยพร้อมกับขู่แพตตี้ว่าเขาจะไม่มีทางเลิกกับเธอเด็ดขาดจากนั้นแพตตี้ก็ได้เอากระป๋องน้ำอัดลมแช่เย็นประคบหัวนมให้กับแมทธิวซึ่งแมทธิวก็จ้องมองเธอไม่กระพริบตาถึงแม้ว่าเธอจะเป็นผู้หญิงที่ใครๆก็บอกว่าเธอเป็นคนเกเร แต่ทว่าเธอก็มีมุมอ่อนโยนและมีเสน่ห์มากๆแล้วแพตตี้ก็ก้มลงไปจุ๊บหัวนมของแมทธิวและเธอต้องการขอบคุณแมทธิวด้วยการดื้อดื้อดื้อดึมแต่แมทธิวกลับนอนนิ่งตัวแข็งแพตตี้ก็รู้สึกเสียใจมากที่โดนปฏิเสธทางอ้อมแมทธิวพยายามขอโทษเธอเลยหยิบลูกแก้วของแพตตี้มาเล่นพร้อมกับเล่นมุกเพื่อให้เธอหัวเราะซึ่งแพตตี้ก็บอกว่าเธอชอบเอาลูกแก้วใส่ไว้ในเป็ดน้อยของเธอขณะกินซีเรียลและนั่นก็ทำให้เธอถึงจุดไคลแม็กซ์แบบฟินๆทำเอาแมทธิวถึงกับเขินทำลูกแก้วหลุดมือและรีบขอตัวกลับหอพักทันทีหลังจากนั้นแมทธิวก็ยังไม่ยอมแพ้เขาพยายามไปค้นห้องสาวๆที่เหลือบางก็แกล้งโทรศัพท์หลอกล่อให้สาวออกจากห้องเพื่อจะได้มีโอกาสเข้าตามหาชุดชั้นในที่ match กันจนครั้งหนึ่งซินเทียสาวสวยสุดฮอตก็เดินเข้ามาขอให้แมทธิวมาช่วยซ่อมชักโครกให้กับเธอซึ่งแมทธิวก็เกรงและพูดคุยไม่เป็นภาษาทุกครั้งที่เจอหน้าซินเทียการที่แมทธิวเป็นช่างซ่อมบำรุงสาวๆก็มักจะเรียกใช้เขาซึ่งสาวๆแก๊งที่ชอบดูหนังก็ได้ให้แมทธิวมาซ่อมทีวีให้และนั่นก็ทำให้แมทธิวได้เจอกับอาลีนสาวห้าวที่มาท้าแมทธิวเล่นเกมโต๊ะบอลหมุนโดยที่ใครแพ้ต้องถอดเสื้อผ้าทีละชิ้นซึ่งแมทธิวก็รับคำท้าแต่ทว่าเขาก็พ่ายแพ้อย่างราบคาบและต้องแก้ผ้าล่อนจ้อนต่อหน้าสาวๆและทำเอาสาวๆถึงกับอึ้งกับขนาดไส้เดือนของแมทธิวมันมหากาพย์มากว่าแล้วแมทธิวก็เดินหอบเสื้อผ้ากลับหอพักด้วยความภาคภูมิใจพอกลับห้องไปแมทธิวก็เจอกับรอสที่ดูหนังดื้อๆดื่มพร้อมกับออกกำลังกายไส้เดือนของเขาไปด้วยทั้งสองคุยกันเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมผู้ชายชอบโฟกัสที่หน้าอกของผู้หญิงซึ่งพอมาคิดๆแล้วแมทธิวก็นึกออกว่าหัวนมก็มีลักษณะคล้ายกับดวงตามันเลยดึงดูดให้ดวงตาของผู้ชายให้มองรอสก็หัวเราะและบอกว่าไม่มีอะไรในตอนนี้ที่น่าสนใจไปกว่าการถ่วงน้ำหนักของไส้เดือนของเขาแล้วซึ่งตอนนี้มันแข็งแรงมากพอที่จะเพิ่มลูกตุ้มเป็นสองลูกจากนั้นทั้งสองก็แอบมองสาวๆแต่ละคนว่าพวกเธอทำอะไรกันบ้างเพื่อที่จะตัดสาวที่ไม่น่าจะเป็นเธอคนนั้นออกไปซึ่งพวกเขาก็พบว่าสาวๆแต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกันเลยบาบาร่าชอบอาบแดดเลเน่ก็มักจะแอบเขียนข้อสอบไว้ที่หน้าอกของเธอซาชาก็เป็นสาวที่คลั่งไคล้สีม่วงมากๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสีปากหรือแม้กระทั่งสีเล็บก็ต้องเป็นสีม่วงส่วนรอนดาสาวประจำฟรอนต์เธอชอบดกขนคิ้วตัวเองเล่นและสาวๆอีกกลุ่มก็ชอบที่จะรวมตัวกันดูหนังทุกสัปดาห์ส่วนเพนนีก็มักจะร้องไห้ทุกครั้งที่คุยโทรศัพท์และดานาเธอก็เป็นสาว healthy ชอบกินอาหารเสริมข้นๆเหนียวๆส่วนมิเชลก็ชอบเล่นคอมพิวเตอร์พร้อมกับครางไปด้วยเหมือนกับสวดมนต์และดอร่าหญิงสาวที่คิดตลอดว่าตัวเองไม่สวยและเก็บตัวไม่คบเพื่อนเอาแต่อ่านหนังสือคนเดียวเงียบๆโดยความที่แมทธิวต้องการคงเกรดเฉลี่ยไว้เพื่อที่จะได้รับทุนการศึกษาต่อเขาก็จำเป็นต้องลงเรียนภาควิชาสตรีศึกษาซึ่งมีเพียงแค่แมทธิวกับรอดที่เป็นเพียงผู้ชายสองคนในคลาสซึ่งอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะหมายหัวทั้งสองไว้ตั้งแต่แรกราวกับว่าเธอมีปมบางอย่างเกี่ยวกับผู้ชายและดูเหมือนว่าเธอจะไม่แคร์ที่มีขนจักแร้ยาวเฟือยวันต่อมา แมทธิวก็ยังคงแอบเข้าไปค้นหาชุดชั้นในตามห้องสาวๆแต่วันนี้เขาเกิดปวดฉี่จึงใช้ห้องน้ำทันใดนั้นเวนดี้เจ้าของห้องก็กลับมาพอดีแมทธิวพยายามหลบแต่ทว่าเวนดี้เป็นสาวเจ้าระเบียบเหมือนเธอจะรู้ว่ามีคนแอบเข้ามาในห้องของเธอแมทธิวก็เลยพยายามจะเอาฝาชักโครกลงแต่เขาก็โดนเวนดี้จับได้เสียก่อนด้วยความตกใจเวนดี้เลยเอาสเปรย์ฉีดใส่ตาของแมทธิวหลังจากคุยกันแล้วก็พบว่าทั้งสองเป็นเพื่อนสมัยมัธยมและแมทธิวก็ได้เล่าเรื่องเธอคนนั้นที่เขาตามหาให้เวนดี้ฟังซึ่งเวนดี้เธอก็ยินดีที่จะช่วยแมทธิวค้นห้องสาวๆที่เหลือในที่สุดแมทธิวก็เจอชุดชั้นในที่ match กันและเขาก็รอจนเธอกลับมาพร้อมกับสารภาพความในใจแต่ทว่าแมทธิวก็ต้องฝันสลายเพราะเธอกลับเป็นใบ้ซึ่งหมายความว่าเขายังไม่เจอเธอคนนั้นแมทธิวเลยตัดสินใจประกาศตามหาเธอคนนั้นในหนังสือพิมพ์ของมหาวิทยาลัยพร้อมกับเขียนไว้ว่าเขาจะไปรอเธอทุกคืนวันพุธที่ห้องใต้ดินและคืนวันพุธก็มาถึงแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินลงมาแต่ทว่ากลับเป็นเวนดี้เธอเดินเข้ามาปลอบแมทธิวพร้อมกับถามว่าเธอคนนั้นยังไม่มาใช่ไหมแมทธิวพยักหน้าพร้อมกับทำหน้าเศร้าเวนดี้ก็เลยชวนแมทธิวไปทานอาหารที่ห้องของเธอเพื่อเป็นการปลอบใจซึ่งเวนดี้ก็ลงมือทำอาหารอย่างพิถีพิถันในขณะที่คุยกันแมทธิวก็แอบสงสัยว่าเวนดี้จะใช่เธอคนนั้นไหมเขาพยายามที่จะแอบวัดขนาดหน้าอกกับแก้วแต่ก็ดูเหมือนเธอไม่น่าจะใช่และเวนดี้ก็นึกไอเดียดีๆออกถ้าอยากรู้ว่าเธอคนนั้นเป็นใครก็ต้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วเขามาร่วมวงเมาส์มอยกับพวกเธอพร้อมกับเปิดประเด็นเรื่องดื้อๆดื่มในลิฟต์และมันก็จะต้องมีใครสักคนที่เคยมีประสบการณ์ยอมพูดมันออกมาซึ่งแมทธิวก็ปลอมตัวโดยใช้ชื่อว่าฟรังเชสกาและเขาก็แนะนำตัวกับสาวๆซึ่งหลังจากคุยกันได้สักพักก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเลยที่มีประสบการณ์ดื้อๆดื้อดื่มในลิฟต์เวนดี้ก็เลยแนะนำอีกทางให้กับแมทธิวลองทำความรู้จักและใช้เวลากับสาวๆแต่ละคนมากขึ้นซึ่งแมทธิวก็เลยลองทำกิจกรรมต่างๆกับสาวๆเพื่อจะได้พูดคุยกับพวกเธอได้มากขึ้นบางครั้งเขาก็ปลอมตัวเป็นแฟรนเชสกาเข้าไปคุยกับพวกเธอแต่ก็ยังไม่เจอเธอคนนั้นสักทีแมทธิวก็ยังคงแวะเวียนไปหาซินเทียบ้างสลับไปดูหนังกับแก๊งสาวๆที่ห้องเกมบ้างและเขาก็โดนอาลีท้าเล่นเกมหมุนโต๊ะบอลอีกเช่นเคยซึ่งอาลีก็โวยวายหาว่าแมทธิวโกงเพราะเธอแพ้รวดทุกตามีอยู่วันหนึ่งแมทธิวได้ไปหาดอร่าอยู่ที่ห้องแต่ก็ไม่พบเธอแต่ทว่าข้าวของเครื่องใช้ของดอร่าภายในห้องนั้นบ่งบอกถึงตัวตนที่สวยงามและเซ็กซี่ภายในตัวของเธอแมทธิววิ่งตามหาจนไปเจอดอร่ากำลังยืนอยู่บนหลังคาเธอกำลังจะฆ่าตัวตายแต่ไม่มีเพื่อนคนไหนสนใจเลยซึ่งสาวๆที่อยู่ตรงนั้นก็บอกกับแมทธิวว่าดอร่าทำแบบนี้เป็นประจำแมทธิวก็โมโหมากพร้อมกับวิ่งขึ้นไปห้ามเธอและบังเอิญชนกับเพื่อนชายที่กำลังขนโซฟาทำให้โซฟาหลุดมือและหล่นตามขั้นบันไดไปทับซินเทียในที่สุดแมทธิวก็เกลี้ยกล่อมให้ดอร่าลงมาได้สำเร็จดอร่าก็เปิดใจคุยกับแมทธิวมากขึ้นและก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่วันนั้นมา ในตอนนี้แมทธิวกำลังกังวลเกี่ยวกับรอดเขาเลยไปเล่าเรื่องนี้ให้เวนดี้ฟังเนื่องจากว่าวันก่อนรอดมองเขาในขณะที่แต่งตัวเป็นแฟนเชตกาซึ่งรอดก็มองเขาเหมือนจะกลืนกินแมทธิวเลยแกล้งพูดไม่มีเสียงว่า I love you เท่านั้นแหละรอดก็พร้อมที่จะควักไส้เดือนของเขาออกมาพร้อมกับเอ่ยปากชวนแฟนเชตกาไปดื้อดื้อดื้อดื่มในตอนนี้เลยแมทธิวในร่างของแฟนเชตกาก็แกล้งปฏิเสธว่าเมื่อกี้ฉันไม่ได้พูดอะไรกับเธอเลยนะทำเอารอดถึงกับหน้าเสียไปวันต่อมาแพตตี้ก็ได้ชวนแมทธิวมากินซีเรียลกับเธอในขณะที่แมทธิวเดินผ่านหน้าห้องของเธอแมทธิวก็ปฏิเสธซึ่งแพตตี้ก็กัดแมทธิวว่าที่นายไม่อยากเข้ามาก็เพราะว่าชอบสาวคนอื่นมากกว่าฉันใช่ไหมแมทธิวก็เลยจำใจต้องไปนั่งคุยกับแพตตี้ในความคิดของเขาทำไมน้ำเสียงที่แพตตี้ชวนกินซีเรียลมันเซ็กซี่จังเลยและทันใดนั้นคริกหนุ่มหนวดแพะก็เดินมาเห็นพอดีพร้อมกับพยายามจะหาเรื่องแมทธิวแมทธิวก็เลยเอาแม็กยึดผมหางม้าของคริกติดกับพื้นก่อนที่จะพาแพตตี้วิ่งหนีคริกแค้นมากเลยตัดสินใจตัดผมตัวเองแล้วก็วิ่งตามสองคนนั้นไปทันใดนั้นลูกแก้วก็หล่นออกมาจากเป็ดน้อยของแพตตี้ทำให้คริกเหยียบลูกแก้วลื่นล้มตกบันไดซึ่งนั่นก็ทำให้แมทธิวรู้ว่าเรื่องที่แพตตี้ชอบใส่ลูกแก้วไว้ในเป็ดน้อยตอนกินซีเรียลมันเป็นเรื่องจริงจากนั้นทั้งสองก็ดื้อดื้อดื้อดื่มกันซึ่งแมทธิวคิดแล้วว่าเขาจะเรียนรู้ประสบการณ์ดื้อดื้อดื้อดื่มที่เร่าร้อนจากเธอให้ได้มากที่สุดซึ่งวันนั้นทั้งสองก็จัดกันเบาๆสองรอบแต่ในสุดท้ายแมทธิวก็รู้สึกผิดที่ใช้แพตตี้เป็นเครื่องมืออีกทั้งยังกลัวว่าถ้าวันหนึ่งเธอคนนั้นรู้เข้าคงจะเสียใจมากซึ่งรอดก็ปลอบใจเพื่อนอย่าไปคิดมากแถมยังแซวอีกว่าไม่แน่เธอคนนั้นอาจจะหน้าตาขี้เหร่ก็เป็นได้ซึ่งแมทธิวก็ไม่พอใจเพื่อนและเดินออกจากห้องทันทีจนกระทั่งคืนวันพุธเธอคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นในเงามืดแล้วก็บอกกับแมทธิวที่นั่งรออยู่ในห้องใต้ดินว่าเลิกตามหาเธอสักทีแล้วเธอก็วิ่งหนีไปแมทธิวพยายามวิ่งตามเพราะอยากจะรู้ว่าเธอเป็นใครแต่เธอคนนั้นก็หายไปแล้วแมทธิวเศร้ามากเลยไประบายกับเวนดี้เวนดี้ก็เลยชวนเล่นตีหมอนทั้งสองสนุกสนานกันมากจนเผลอหลับไปเช้าวันต่อมาแม่ของเวนดี้ก็แวะมาเยี่ยมที่หอพักแล้วก็ต้องตกใจที่ห้องเต็มไปด้วยขนห่านในเวลาต่อมาแมทธิวก็ยังคงพยายามตามหาเธอคนนั้นโดยทำกิจกรรมกับสาวๆทุกคนวนไปแมทธิวก็ได้ปรับความเข้าใจกับอาลีทั้งสองก็จับมือแข่งขันกันกับคริกและเพื่อนชายอีกคนซึ่งทั้งสองก็จัดการคริกและเพื่อนแพ้อย่างราบคาบทำให้สองหนุ่มต้องแก้ผ้าต่อหน้าสาวๆพอพวกเธอเห็นไส้เดือนของพวกสองหนุ่มนั่นก็ถึงกับร้องอุ้ยอย่างแรงและสองหนุ่มก็หอบเสื้อผ้าหนีด้วยความอับอายจากนั้นแมทธิวก็ได้ถ่ายวิดีโอดอร่าในชุดชั้นในลูกไม้สุดเซ็กซี่ที่เธอชอบซึ่งพอดอร่าดูวิดีโอของตัวเองเธอก็ประทับใจและรู้สึกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยมากคนหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนเธอเอาแต่จมอยู่กับความเชื่อว่าตัวเองขี้เหร่หลังจากนั้นแมทธิวก็ไปขอโทษซินเทียที่เป็นต้นเหตุทำให้เธอต้องหน้าบวมช้ำแต่เธอก็ไม่ได้โกรธอะไร ในวันต่อมาแมทธิวก็ปลอมเป็นแฟรงเชสกาเข้าไปคุยกับแพตตี้แต่ทันใดนั้นคลิกก็มาวุ่นวายแถมคลิกก็พยายามจะลวนลามแมทธิวเพราะเห็นว่าเป็นผู้หญิงแมทธิวก็เลยกัดลิ้นของคลิกจนขาดคลิกก็ร้องโอดครวญจนหนีไปในที่สุดหลังจากนั้นแมทธิวก็จับได้ว่ารอดแอบเอาวิดีโอของดอร่ามาเปิดพร้อมกับสไลด์ไส้เดือนไปด้วยแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้แมทธิวตกใจเท่ากับที่เห็นไส้เดือนของรอดผิดรูปผิดร่างซึ่งรอดก็ได้ยอมเล่าปมในอดีตที่เขาไม่กล้าจะนัดกระชับมิตรกับผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงทุกคนที่เห็นไส้เดือนของเขาก็มักจะตกใจร้องกรีดและรอดก็ขอร้องให้แมทธิวเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเพราะว่าเขาอายวันเวลาผ่านไปแมทธิวก็เหนื่อยที่จะต้องตามหาเธอคนนั้นเขาเลยตัดสินใจยืนหน้าหอพักหญิงและสารภาพต่อเธอคนนั้นอย่างจริงใจซึ่งสาวๆต่างก็ออกมายืนฟังที่หน้าต่างพร้อมกับตบมือให้กับแมทธิวและแมทธิวก็ต้องสับสนขึ้นไปอีกเพราะความกล้าของเขาทำให้สาวๆทุกคนปลื้มเขาจนต่างตะโกนบอกว่าเธอแต่ละคนคือผู้หญิงคนนั้นที่ดื้อดื้อดื้อดึมกับเขาในลิฟต์แต่ทว่าแมทธิวก็สังเกตเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งที่เอาแต่เงียบและดูเศร้าซึ่งเขามั่นใจว่าจะต้องเป็นเธอคนนั้นแน่ๆและแมทธิวก็รีบไปหาเธอที่ห้องแล้วก็พบว่าเธอคนนั้นก็คือแพตตี้ซึ่งแพตตี้ก็สารภาพว่าตลอดมาเธอพยายามจะให้แมทธิวสนใจในตัวเธอแต่ทว่าแมทธิวกลับหลงรักผู้หญิงที่อยู่ในลิฟต์และมองข้ามเธอตลอดเวลาแมทธิวรู้สึกผิดมากเขาพยายามขอโทษแพตตี้แต่แพตตี้ก็ไม่อยากเจอและไล่แมทธิวไปและแล้วก็ใกล้ถึงวันปิดเทอมใหญ่ต่างคนต่างเติบโตในแบบที่ตัวเองต้องการซินเทียก็พบว่าเธอเป็นคนแรงเยอะเลยมุ่งหน้าไปทางด้านกีฬาเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองไม่ได้มีดีแค่ความสวยมิเชลสาวที่ชอบเล่นคอมพิวเตอร์และมักจะค้างไปด้วยนั้นก็เป็นเพราะว่าแฟนหนุ่มของเธอกำลังลงไปคุยกับเป็ดน้อยของเธออยู่นั่นเองในคลาสวิชาสตรีศึกษาแมทธิวก็ค่อนข้างทำคะแนนได้ดีเพราะการที่เขาได้ใกล้ชิดกับสาวๆทำให้เขาเข้าอกเข้าใจพวกเธอเป็นอย่างยิ่งและทำให้อาจารย์ประจำวิชาชื่นชมในความคิดของเขาที่มีต่อผู้หญิงแต่คิดก็ยังชอบลวนลามผู้หญิงและรังแกผู้หญิงในหอไปทั่วแมทธิวก็เลยหยิบห่อลิ้นขึ้นมาพร้อมกับขู่จะแจ้งความและสาวๆทุกคนต่างก็เชียร์ส่วนเวนดี้ก็ยอมรับตัวตนที่เธอชอบผู้หญิงด้วยกันโดยการเปิดตัวว่าคบกับอาลีและบอกเรื่องนี้กับแมทธิวเป็นคนแรกซึ่งแมทธิวก็ยินดีกับเพื่อนมากๆแมทธิวแนะนำรอสกับดอร่าให้ได้รู้จักกันและทั้งสองก็อยากจะมีโมเมนต์ดื้อดื้อดื้อดึมในลิฟต์บ้างแมทธิวก็เลยจัดการให้ซึ่งดูเหมือนว่ารอสกับดอร่าจะชอบมากๆและในขณะที่ไฟดับทุกคนต่างพากันจุดเทียนคนละด้ามแล้วแสงเทียนก็ทำให้แมทธิวคิดถึงแพตตี้เขาจึงไปหาแพตตี้และปรับความเข้าใจกับเธอพร้อมกับขอโอกาสจากเธออีกครั้งอย่างจริงใจแพตตี้ก็ยิ้มแล้วทั้งสองก็จูบกันอย่างดูดดื่มแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ